อ่ะโอเค โลกที่ใครๆก็อยู่ได้ My Dress-Up Darling Season สอง อี พี สาม ยาวไปป่าวะ <laughs> คิดมาตั้งแต่มาก่อนแล้วนะว่าเออถึงแม้ว่าเราจะมีความเขียนอะไรที่เกี่ยวเชื่อมโยงกับในตอนตอนนั้นเออเราก็คิดมาตลอดว่าโอเคเขาน่าจะเข้าใจที่เราอยากจะสื่อแหละเราไม่จำเป็นต้องไปเขียนใน thumbnail ให้มันแบบดูรกรุงรังเออเพราะว่าแบบไม่ชอบ thumbnail ที่มันดูรกเข้าใจไหมก็เลยอยากจะเอาให้มันเป็นประโยคสั้นๆความหมายที่มันรวมๆในตอนนั้นเลยแล้วกันเออแต่เพิ่งมาคิดหลังๆว่าไอ้เหี้ยเขาจะเข้าใจจริงป่าวะ <laughs> เขาจะเข้าใจป่าวว่ากูว่ากูพูดถึงตอนไหนเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าใจแล้วกูไป spoil เขาขึ้นมาจะทำไงวะ อ่ะนั่นแหละก็ในตอนนี้ถ้าพูดถึงสิ่งที่น่าคุยในเรื่องนี้ก็คงต้องเป็นนี่แหละการคอสเพย์หรือว่าหรือจะเป็นการที่ชอบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วดูไม่เข้ากับรูปลักษณ์ของคนคนนั้นซึ่งสำหรับเรื่องนี้เราก็จะเห็นได้ชัดตั้งแต่ในตอนที่หนึ่งแล้วแต่ว่าแน่นอนเรื่องนี้คือเรื่องที่เยียวยาหัวใจเราได้ดีแต่ว่าในทางกลับกันมันก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันเอออย่างไอเรื่องที่ผมบอกไปซึ่งเอาจริงๆอะที่ผมไม่เอาเรื่องนี้มาคุยตั้งแต่อาทิตย์แรกเพราะว่าอืมนั่นแหละผมรู้สึกว่าน่าจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วเออรู้สึกว่าน่าจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วในเรื่องแบบนี้เออผมคิดว่าน่าจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วน่าจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วในคำว่าความชอบส่วนบุคคลหรือว่าความชอบของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันเรื่องที่เราไม่ควรเอาความชอบของตัวเองไปยัดเยียดใส่คนอื่นอะไรแบบนี้เพราะว่านี่มันสองพันยี่สิบห้าแล้วนะมันไม่ใช่แบบสองพันสิบ สองพันต้นอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วในยุคนั้นผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่โอเคและเป็นเรื่องที่ควรจะยอมรับแต่มันเป็นเรื่องของการศึกษาที่มันไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้นเออเป็นเรื่องของการศึกษาสิ่งที่ปลูกฝังกันมามันเลยทำให้เราได้เห็นอะไรแบบนั้นมามากมายแต่ในยุคนี้แล้วในยุคที่โซเชียลมันเข้าถึงอะไรหลายอย่างมันเข้าถึงผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะเรียนรู้และเปิดรับได้แล้วแต่ว่าจริงๆมันก็มีแหละไอ้พวกที่ยังมีความคิดแบบว่าสาวประเภทสองหรือว่าพวกที่มีความรักร่วมเพศเนี่ยเป็นพวกวิปริต <laughs> มันยากเหรอวะมันยากไหมไอ้เหี้ยบางทีกูเห็นแล้วกูก็ไม่เข้าใจนะว่ามันมันเป็นอะไรวะกูไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมเราต้องทำให้ตัวเองเดือดร้อนทั้งๆที่เราไม่ได้ไปร่วมเตียงกับเขาสักหน่อยถูกไหมเออเราไม่ได้ไปร่วมเตียงกับเขาเลยนะเพราะว่าในเรื่องอ่าเกี่ยวกับทางเพศอะไรแบบนั้นอะในแนวทางประมาณนั้นอะมันเป็นสิ่งที่เขาโอเคกันทั้งสองฝ่ายเออเขาโอเคทั้งสองฝ่ายเขาไม่ได้มาขอร้องหรือกราบตีนใครเพื่อทำอย่างนั้นเขาไม่ได้บังคับเขาไม่ได้ล่ามโซ่มึงไว้ให้แบบดูเขากำลังมีเพศสัมพันธ์กัน เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคืออะไรเลื่อนครับเลื่อนผ่านเลยผมก็ทำกันตลอดอะไรที่ผมรู้สึกว่าอ่ะเราไม่ชอบไม่เป็นไรเราแค่เลื่อนผ่าน แค่นั้นเองผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเราต้องต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ทั้งที่เราทำอะไรง่ายๆอย่างการแค่เลื่อนทิ้งไปแค่นั้นเองกับเรื่องบางเรื่องที่เราไม่ชอบเราแค่ไม่ต้องสนใจแค่นั้นเองผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันยากตรงไหนและยิ่งไอ้คนที่แบบไม่ยอมเลื่อนแล้วก็ไปทำให้ตัวเองเดือดร้อนทั้งที่ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้เนี่ยไอ้พวกนี้น่าด่านะมันยากนักหรือไงนะมันยากนักหรือไงกับการที่แค่เราเลี่ยงออกไปอีกทางนึงออกไปทางขวาออกไปทางซ้ายก็ได้หรือถอยหลังเลยก็ได้คือมันยากขนาดนั้นเหรอศักดิ์ศรีมันค้ำคอไว้ใช่ไหมศักดิ์ศรีมันแบบโยงมึงไว้ตรงนั้นไม่ให้มึงแบบไปทางอื่นได้มึงต้องตรงอย่างเดียวถูกปะหรือไม่มึงก็จะเป็นต้องอยู่ตรงนี้แล้วแบบมึงทนไม่ไหวแล้วอ่าอึดอัดผมคุมคุมสติตัวเองไม่ได้ผมคุมสติตัวเองไม่ได้ผมเห็นคนอะไรเงี้ยแล้วแบบผมไม่ชอบผมต้องพูดผมต้องด่าผมคุมสติตัวเองไม่อยู่อ่ะผมคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ผมเด็กเกินไปผมไม่ได้อายุเด็กแต่ว่าวุฒิภาวะผมยังเด็กเกินไปอ่ะอ่า <laughs> โดนกูโดนด่าแน่โดนด่าแน่คลิปนี้ไอ้เหี้ยกูรู้เตรียมใจละแต่ก็ไม่เป็นไรไอ้สัตว์เรื่องวันนี้กูก็ยอมไม่ได้เหมือนกันนี่มันปีไหนแล้วยังทำตัวแบบนี้อยู่เรื่องไหนถ้ากูผิดอยากด่าด่าเลยกูยอมรับรับฟังอะไรปรับได้กูปรับให้แต่เรื่องแบบนี้กูไม่ยอมพูดตรงเลยกูยอมไม่ได้จะด่าก็ด่ามาเออนั่นแหละแค่เลื่อน <laughs> ยังยังไม่จบอีก กูจะคุยเรื่องอะไรเนี่ย กูลืมแล้วเนี่ยเออนั่นแหละได้ดูตอนที่สามเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากคุยเรื่องเกี่ยวกับอ่าวงการคอสเพลย์ขึ้นมาคือวงการคอสเพลย์เนี่ยนอกจากที่มันจะทำให้ผมตะลึงได้แล้วการคอสเพลย์ที่ไม่ใช่แค่อนิเมะแต่เป็นในโลกความเป็นจริงของเราอะที่สามารถแต่งหน้าเป็นคนอีกคนนึงได้อะไรเงี้ยนะผู้ชายสักคนหนึ่งคอสเพลย์ออกมาปุ๊บกลายเป็นผู้หญิงไปเลยเงี้ยคือแบบมันสุดยอดเลยเว้ยแต่ว่าจุดที่ผมสนใจไม่ใช่ตรงนั้นยังไม่ใช่ตรงนั้นแต่จุดที่สนใจคือตรงนี้คือเรื่องราวของอามาเนะคือในตอนแรกอามาเนะนี่เป็นผู้ชายที่ตัวเล็กเป็นคนที่ตัวเล็กและผอมมากๆจนวันนึงพี่สาวของเขาเหมือนทำอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วอยู่ๆก็แล้วอยู่ๆก็อยากลองชวนอามาเนะมาลองคอสเพลย์ดูอะไรเงี้ยพออามาเนะได้ลองแต่งตัวได้ใส่วิกอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็รู้สึกว่ารู้สึกมีบางอย่างที่มันแตกต่างออกไปจะว่ามีความมั่นใจขึ้นก็ได้นะแล้วก็ทางฝั่งคุณแม่หรือว่าพี่สาวเนี่ยก็ support กันอย่างดีมากเลยนะซึ่งซึ่งในจุดนี้ผมว่าน่ารักดีนะเอาจริงๆในจุดเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่แค่เราได้เห็นในอนิเมะอย่างเดียวหรือว่าในหนังเดียวด้วยในชีวิตจริงทุกวันนี้เราได้เห็นกันเยอะมากในส่วนของการที่ลูกเป็น โอ้ยกลัวหยาบคายว่าควรใช้ไงเลยวะ คิดไม่ออกความหลากหลายทางเพศอ่ะเรียกว่าความหลากหลายทางเพศแล้วกันเออสมมติแบบสักบ้านหนึ่งที่เอ่อลูกชายอาจจะแบบเป็นกระเทยอะไรแบบเนี้ยก็เห็นหลายๆบ้านเนี่ยยอมรับเป็นอย่างดีเลยนะก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะแล้วก็อย่างครอบครัวอาร์เมเน่เหมือนกันซึ่งถือว่าเวลาได้เห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจดีเหมือนกันที่ได้เห็นว่าการที่เขาเป็นงั้นมันไม่ได้ถูกปฏิเสธอะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยแล้วก็มีตอนนึงที่อาร์เมเน่เนี่ยพาสาวมาบ้านใช่ไหมแล้วผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนว่าจะเห็นชุดที่อาร์เมเน่ใส่คอสเพลย์ซึ่งแน่นอนแหละในตอนแรกมันก็อาจจะมองว่ามีแอบมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ซึ่งก็ไอ้เห็นเสื้อผู้หญิงแอบอยู่ในตู้กูถ้ากูเป็นผู้หญิงคนนั้นกูก็แอบคิดแหละแบบแรกอ่ะเออแต่ว่าพอบอกไปปุ๊บก็เหมือนจะเชื่อนะเออเหมือนจะเชื่อเพราะดูจากสีหน้าแล้วน่าจะไปตกใจกับสิ่งที่อามาเนะพูดอย่างหลังมากกว่าคือการที่อามาเนะบอกว่าเออตัวเองเนี่ยแต่งแต่งคอสเป็นงานอดิเรกอะไรนั้นน่ะแล้วก็เหมือนบอกให้เอาไปทิ้งอะไรเงี้ยซึ่งดูจากสีหน้าของเธอแล้วน่าจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกมากๆผมว่าสำหรับมุมมองของผู้หญิงคนนั้นน่าจะมองว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยซึ่งมันก็แอบไปกระแทกโดนโดนโกโจเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าเพราะอย่างแหละอย่างที่เรารู้เรื่องราวของโกโจในตอนเด็กอะเนาะแต่ว่าสิ่งที่อามาเนะทำผมว่าถูกต้องนะก็คือเธอเลือกที่จะเลิกกับคนนั้นไปซึ่งผมว่ามันสุดยอดนะเว้ยก็คือนั่นแหละการที่ถ้าเรารู้ว่าโอเคเราคบกันแล้วถ้าเกิดว่าเขารับไม่ได้ในส่วนนี้เออมีส่วนไหนซึ่งที่โอเคมันไปกันต่อไม่ได้ก็แค่เลิกกันจบเพราะถ้าเกิดว่าเราไปฝืนเปลี่ยนอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่งโดยที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากเปลี่ยนมันจริงๆอ่ะมันก็มีแต่ทำให้ทุกข์ยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่อามาเนะทำผมว่าถูกต้องละแข็งแกร่งเกินตัวมากครับอามาเนะแล้วพอดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอามาเนะน่าจะเป็นสไตล์คนที่ชอบคอสเพลย์เฉยๆอ่ะไม่ได้มีใจเป็นหญิงหรืออะไรเออแค่ชอบแค่ชอบคอสเพลย์อ่ะเพราะว่าตอนที่อามาเนะคอสเพลย์เนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าเธอมีความมั่นใจขึ้นเธอเขาเขามีความมั่นใจขึ้นซึ่งนี่แหละผมรู้สึกว่าวงการคอสเพลย์นี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคือมันเป็นอะไรที่ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ ผู้หญิงผู้ชายคนแก่ก็ได้ แค่รู้สึกว่าชอบคอสเพลย์ก็สามารถแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็มาที่งานได้เลย ซึ่งผมมองว่ามันเป็นโลกที่ไม่ปิดกั้น มันคือโลกที่ไม่ได้ปิดกั้นใครสักคนหนึ่งเลย ขอแค่คุณชอบคุณก็สามารถมาที่นี่ได้อะซึ่งเหมือนบ้านเราก็มีอยู่ใช่ไหม แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดหรอกว่ามันมีหลายงานไหมจัดช่วงเวลาไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าจะเห็นในโซเชียลตลอดที่มีการคอสเพลย์ไปงานกันอะไรเงี้ย ซึ่งเจ๋งดี เออเจ๋งดีวงการคอสเพลย์ แต่ว่าแต่ว่าผมเคยคิดอยากจะคอสเหมือนกันนะ อยากจะคอสเป็นกัตอะไรเงี้ย อยากอยากลองอยากลองถือดาบใหญ่ๆดูบ้าง เพราะผมก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ใช่คนตัวเตี้ยนะก็สูงประมาณนึงอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าน่าจะคอสเข้ากับกัตอยู่ เออ แต่รอรอผมยาวกว่านี้สักหน่อยนึงก่อน รอให้แบบว่ายาวกว่านี้สักนิดนึงแล้วก็เซ็ตทรงให้มันแบบตั้งผมมาตั้งๆหน่อยอะไรได้ เดี๋ยววันคอสหาเพื่อนหนึ่งคนเนี้ยหาหาหาคนคอสเป็นกีฟิต เป็นการที่กูไม่ต้องพากอะไรมากเลย แค่แค่โวกเวกไวๆพอละ แต่ก็พูดไปงั้นแหละ เอาจริงๆผมยังไม่ผ่านด่านตอนเครื่องสังเวยเลย เออ ยังยังไม่ผ่านตรงนั้นเลย ไม่ไหว ผมพยายามแล้วครับ ผมพยายามแล้ว ผมพยายามอ่านกลับไปอ่านหลายรอบแล้ว แต่ว่าผมไม่ไหวจริงๆ ผมอยากรู้เรื่องราวของเบอร์เซิร์กมากเลยนะ มังงะที่ใครหลายๆคนชื่นชมกันอะแล้วผมเป็นพวกที่นอกจากในเรื่องดีหรือว่าถูกใจแล้วอะผมเป็นคนชอบลายเส้นมาก และเบอร์เซิร์กเนี่ยแม่งของดีมากในเรื่องลายเส้น ผมก็อยากจะแบบเฮ้ยอยากดูว่าแบบอยากเข้าไปดูมันเป็นยังไงวะ แต่เราจะแบบเข้าไปดูเลยโดยที่เราข้ามในเรื่องไปเนี่ย ผมทำไม่ได้ ผมรู้สึกว่ามันขาดอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นมันต้องอ่าน เออ มันต้องอ่านให้ครบถึงจะไปถึงจุดนั้นค่อยว่ากัน แต่แบบกูผ่านไปไม่ได้ ผมผ่านไม่ได้ทุกคน ผมผ่านแคทก้าไปไม่ได้ กูรับไม่ได้กับ เอ็น ที อาร์ เข้าใจกูไหม กูรับไม่ได้ เออ นั่นแหละก็ใครที่อ่านเบอร์เซิร์กได้ในคุณสุดยอดมากครับ <laughs> ผมที่ชม สักวันหนึ่งผมจะ push ultra สักวันหนึ่งผมจะเกรงไกลโวโคยรูให้ได้ฮะ ฮารุคามิไลเยสุดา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  แล้วก็แล้วก็นั่นแหละในช่วงต้นเดี๋ยวเดี๋ยว timestamp เวลาไว้ให้แล้วกัน <laughs> เอาจริงพอมองกลับไปเนี่ยกูรู้สึกว่าเข้าเนื้อหลักที่อยากคุยในตอนที่สามเนี่ยแทบไม่มีเลย คือขอโทษด้วยถ้าใครแบบนั่งฟังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับตอนที่สามยังไงเนี่ยคือขอโทษด้วยนะฮะเพราะว่าไปนึกถึงเรื่องอะไรแล้วมันแบบว่าอดขึ้นไม่ได้เอออดขึ้นไม่ได้กับคนที่ชอบไปยุ่งกับความชอบคนอื่นอ่ะทำไมเรื่องแค่นี้ดันไม่เข้าใจว่ากับการที่เราไม่ควรจะเอาเรื่องที่ตัวเองไม่ชอบไปยัดเยียดให้คนอื่นเหมือนกันอ่ะเราไม่ชอบอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราสามารถยัดเยียดความรู้สึกในส่วนนั้นให้กับคนอื่นได้ทำไมเรื่องแค่นี้ดันไม่เข้าใจกัน ผมจะไม่บอกว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรอกนะไอ้แบบนั้นมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าก็เรียนรู้จากครอบครัวแล้วแหละ ไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> ไป โดนของจริงแล้วกูรอบเนี้ย